สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาตรวจเช็คเรื่องของเสียงสายพานหน้าเครื่องนะครับในเครื่องยนต์ยูโรสี่นะครับ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าเสียงที่เกิดขึ้นนะครับเขาจะเป็นเสียงดังของสายพานลักษณะของสายพานหย่อนนะครับทั้งสองเส้นเลยนะครับก็คือทั้งสายพานคอมแอร์แล้วก็สายพานไดชาร์จในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกของวันนะครับเสียงเขาจะดังวีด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 นะครับดังมากนะครับแต่จะดังอยู่พักเดียวนะครับก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับแล้วก็จะหายไปนะครับจริงๆเขาไม่ได้หายไปหรอกนะครับแต่เขาจะดังเบาลงนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อนานาไปดับเครื่องทำธุระแล้วมาสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่นะครับเสียงเขาก็จะดังขึ้นมาอีกนะครับแต่ตอนนี้จะดังเบาลงแล้วนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่หายไปเนี่ยก็จะสั้นลงนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที นะครับ นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจากอะไหล่ตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดอะไหล่เจ้าปัญหาออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรครับผม ออกมาแล้วนะครับสำหรับอะไหล่เจ้าปัญหานะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีอยู่สองรายการนะครับรายการแรกก็จะเป็นมูเล่ปรับตั้งของสายพานไดชาร์จนะครับรายการที่สองก็จะเป็นมูเล่ปรับตั้งของสายพานคอมแอร์นะครับ และผมก็ได้ทำการเบิกอะไหล่ชิ้นใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือมูเล่ปรับตั้งของสายพานไดชาร์จและก็มูเล่ปรับตั้งของสายพานคอมแอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับติดตั้งอะไหล่ตัวใหม่กลับไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่าเอ่อเสียงเขาหายจริงไหมนะครับเดี๋ยวถ้าเสียงหายจริงนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมมาสรุปให้นานาได้ฟังกันนะครับว่าเสียงของสายพานที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากอะไรเกิดจากปัญหาจากอะไหล่ชิ้นไหนแล้วก็เกิดขึ้นจากจุดใดนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเจ้ามูเล่ตัวใหม่นะครับทั้งสายพานคอมแอร์แล้วก็สายพานไดชาร์จนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้นานาได้ฟังกันนะครับเป็นครั้งแรกในการสตาร์ทหลังจากที่เปลี่ยนมูเล่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสียงของสายพานเขาจะหายไหมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนะนะ นะนะจะสังเกตได้ว่าไม่มีเสียงสายพานแล้วนะครับ นี่คือการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนมูเล่ปรับตั้งสายพานคอมแอร์รวมไปถึงสายพานคอมแอร์ที่เป็นสายพานใหม่ และก็มูเล่ปรับตั้งสายพานไดชาร์จ และก็สายพานไดชาร์จที่เป็นสายพานใหม่ นะครับ ไม่มีเสียงสายพานเกิดขึ้นมาเลยนะครับ และในตอนกลางของการ warm เครื่องนะครับ ผมได้ทำการเปิดแอร์นะครับ เพื่อให้ตัวหน้าคลัตช์ของคอมแอร์เนี่ยทำงาน นานาจะสังเกตได้ว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเร่งเครื่องขึ้นนะครับ นั่นคือการทำงานของคอมแอร์นะครับ แล้วดึงโหลดของเครื่องยนต์ นานาจะสังเกตว่าไม่มีเสียงสายพานเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ นั่นหมายความว่าในกรณีนี้นะครับ ซึ่งเป็นเสียงของสายพานล้วนๆเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับตัวหน้าคลัตช์ของคอมแอร์เลยนะครับ เป็นเรื่องของสายพานล้วนๆแล้วก็มูเล่ปรับตั้ง ของสายพานล้วนๆเลย นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าเสียงที่เกิดขึ้นจากสายพานนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ ก็คือสายพานไดชาร์จแล้วก็สายพานคอมแอร์ว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุใดนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนเจ้ามูเล่ปรับตั้งสายพานทั้งสายพานคอมแอร์แล้วก็สายพานไดชาร์จนะครับ มาทีนี้เรามา วิเคราะห์สรุปกันนะครับ ว่าเสียงสายพานที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากอะไร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวมูเล่ปรับตั้งสายพานคอมแอร์ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ นานาเห็นอะไรไหมฮะ ใช่แล้วครับ นี่นะครับ ในร่องของมูเล่เนี่ยเขาเป็นคลื่น นะครับ นี่ ถ้านานาเอานิ้วมือลูบดูเนี่ยจะรู้เลยนะครับ ว่าเขาเป็นคลื่นเลยนะครับ เจ้าคลื่นตัวนี้แหละนะครับ จะทำให้เกิด เสียง นะครับ เสียงของสายพานนะครับ ในกรณีที่เราเดินเครื่องครั้งแรก นะครับ ทีนี้แล้วนานาจะสงสัยว่าเอ่อแล้วทำไมมันเกิดเสียงได้ แล้วพอเกิดเสียงแล้ว แล้วทำไมเสียงถึงหายไปนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายดังนี้ฮะ เมื่อร่องของมูเล่เนี่ยเป็นคลื่นลักษณะนี้นะครับ แล้วสายพานเนี่ยเขาอยู่เขาอ่าอยู่ในบริเวณของร่องใช่ไหมครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับ ตัวสายพานเนี่ยจะวิ่งนะครับ อย่าลืมว่าตัวสายพานถ้ายังไม่ร้อนสายพานเขาจะแข็งตัวอยู่ นั่นคือตัวยางของสายพานนะครับ พอยางของสายพานเนี่ยไม่แนบสนิทกับร่องก็คือร่องเขาเป็นคลื่นลักษณะเนี้ยมันจะทำให้เกิดเสียงสายพานนะครับ แต่พอเดินเครื่องไปสักพักนะครับ ตัวยางของสายพานเนี่ยจะเริ่มร้อน พอร้อนเนี่ย ตัวขอบของสายพานเนี่ยจะมีระยะให้ตัวได้มากขึ้น พอให้ตัวได้มากขึ้นก็คือยุบตัวได้มากขึ้นนั่นเอง เขาก็จะยุบตัวเข้าไปเสมอกับร่อง พอยุบตัวเข้าไปเสมอกับร่อง จะทำให้เสียง ลดลง เสียงเขาไม่ได้หายไปนะครับนะนะ แต่เสียงเขาจะลดลงเยอะมาก นะครับ จนเรารู้สึกว่าไม่ได้ยิน แต่จริงๆเขามีเสียงอยู่ นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีเสียง อ่า ตอนเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกแล้วก็หายไปนะครับ จากนั้นก็ขับไปเลยครับ เราไม่ได้ยินเสียง แต่จริงๆเขามีเสียงอยู่นะ แต่เสียงเขาจะเบานะครับ พอดับเครื่องแล้วเดินเครื่องใหม่ก็มีเสียงอีก แต่เสียงก็จะหายไปอีกนะครับ นี่คือเหตุผล นะครับ โอเค ก็ถัดไปนะครับ มาดูที่ มูเล่ปรับตั้งของสายพานไดชาร์จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน มูเล่ปรับตั้งของสายพานไดชาร์จของยูโรสี่นะครับ ตัวสายพานเนี่ย เขาจะเป็นด้านหลังเนาะ ผมขออนุญาตเรียกว่าด้านหลังของสายพานแล้วกันนะครับ ด้านที่เป็นผ้าใบอ่ะจะมาสัมผัสกับบริเวณนี้ นะครับ แล้วลักษณะของตัวมูเล่ก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันก็คือเป็นคลื่น เนี่ยนะครับ นานาจะเห็นได้ว่าเนี่ยเขากิน สายพานจนเป็นร่องเลยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย นะครับ ตรงบริเวณเนี้ยถ้าหากนานาเอามือลูบเนี่ยนานาจะรู้สึกเลยว่าเขาเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้แหละนะครับ จะทำให้เกิดเสียงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็จะเป็นเสียงคล้ายๆกับเสียง สายพาน คอมแอร์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวด้านหลัง ของตัวสายพานไดชาร์จเนี่ยที่มาสัมผัสกับตัวเนี้ยเขาไม่ใช่ยาง เขาเป็นผ้าใบ พอเป็นผ้าใบเนี่ยเสียงตัวเนี้ย นะครับ จะมีอยู่ตลอด นะครับ แต่เป็นเสียงที่เบากว่า นะครับ เป็นเสียงที่เบากว่าสายพานคอมแอร์นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม เวลาเราฟังเสียงเราถึงได้ยินเสียง บริเวณที่ สายพานคอมแอร์มากกว่านะครับ ถึงไม่ได้ยินเสียงที่สายพานไดชาร์จ ก็เพราะว่าไอตัวสายพานไดชาร์จเนี่ยมัน ใช้ด้านหลังของสายพานน่ะมาสัมผัสกับตัวมูเล่ นะครับอ้าวแล้วมันเกิดเสียงได้อย่างไรนี่นะนะดูขอบนะ เนี่ยครับ พอตัวสายพานเนี่ยกินตัวมูเล่เป็นร่อง ตรงนี้จะเป็นร่องลึกเข้าไปเลยนะฮะ ระยะเท่ากับสายพาน นึกภาพว่าตรงนี้ถูกกินเป็นร่องเข้าไป แล้วด้านนอกเนี่ย อ่า เขาไม่ได้นูนออกมานะ แต่เขาอยู่ระดับเดิม แต่ว่าด้านในเนี่ยถูกกินเข้าไปเป็นร่องลึกเข้าไป พอสายพานวิ่งเนี่ย สายพานเขาจริงๆแล้วเขาจะไม่ได้วิ่งอยู่ตามร่องเฉยๆนะฮะ เขาจะขยับซ้ายขยับขวาได้ด้วย นิดหน่อยนะครับ นั่นแหละครับ เมื่อเขาขยับซ้ายขยับขวา เขาก็จะถูกโดนกิน นี่นะนะเห็นไหมครับ เขากินเป็นเส้นดำ น่าจะสังเกตว่าเขากินแต่เฉพาะด้านข้าง ไอ้ตรงที่โดนกินเนี่ยแหละครับ จะทำให้เกิดเสียง เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสตาร์ทเครื่องครั้งแรกจะทำให้เกิดเสียง พอนะครับ สายพานวิ่งไปได้สักพักนะครับ ตัวขอบยางนี้นะครับ ก็จะร้อน พอร้อนก็จะมีระยะให้ตัว พอมีระยะให้ตัว เขาก็จะยุบตัวเข้าไปหาตัวร่องเนี่ยได้พอดี เสียงเขาถึงได้หายไปนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วนานะสงสัยว่าแล้วสายพานมันวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้ยังไงนะครับ ตัวปรับตั้งของอ่ายูโรสี่นะครับ เขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือเขาสามารถให้ตัวได้ ลักษณะนี้ แต่ตัวนี้นานาดูนะครับ นานาเห็นไหม ระยะให้ตัวของเขาเยอะกว่าปกติ นั่นก็คือลูกปืนของเขาคลอนนั่นเอง พอลูกปืนคลอนนะครับ จะทำให้เกิดลักษณะนี้ขึ้น ก็คืออ่าสายพานเขาจะไม่วิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ เขาจะวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ไม่วิ่ง แต่ไม่ซ้ายขวาเยอะขนาดนี้นะ จะซ้ายขวาเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ยังไงเขาก็จะกินร่องเป็นร่องอยู่ดีนะครับ ลักษณะนี้ โอเคนะครับ ก็ขยับเยอะเลยทีเดียว นี่นะนะดูนะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ โอเค นี่คือสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ ที่ประสบปัญหานี้อยู่นะครับ คลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปวิทยาทานนะครับ ซึ่งผมทำอยู่ในระหว่างผมทำคลิปวิทยาทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคลิปวิทยาทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเจ็ดคลิปของผมยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เกิดขึ้นระหว่างกลางนะครับ ผมจะถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปวิทยาทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือไม่มีโฆษณาแล้วก็ไม่มีโลโก้ใดๆ นานาสามารถนำไปเผยแผ่เพื่อเป็นประโยชน์และความรู้ได้โดยไม่หวังผลกำไรใดๆทั้งสิ้นได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ